นะครับ ก็ รู้สึกว่า มันเกินกว่าเหตุ ครับพี่นาทีลงมานี่ต่อ อ๋อครับ พี่นาทีไปแล้วใช่ไหมครับ ครับก็ ให้พี่นาทีลงไปช่วยบ่าวอุดรด้วยนะครับ ยังไงผมก็ อยู่เคียงข้างบ่าวอุดรนะครับ
รถฟ้าไปทางไหน
เห็นแล้วก็โอ้
มันมีจาน
รับไม่ได้ครับพี่น้องครับ
ไม่ไปเลยได้เฮ้ย บ่ได้อันนั้นได้เขาบ่ได้เปล่า
มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปตรงไปต่อยกัน
ได้น้ำแข็งแรก
ต่างคนต่างมีคอนเทนต์ด่ากันไปด่ากันมาสาดน้ำลายใส่กัน นะครับ ต่างคนต่างหยุด ต่างคนต่างไม่โต้ตอบกันมันก็แล้ว เรื่องถึงลงถึงศาลแล้วนะครับ แต่ ไอ้นี่ โอ้สุดยอด นะครับถ้าเป็นขอนไม้ไม่เหลือครับ ใช่พี่ดุษฎี ผมก็ไม่รู้นะครับวันนี้ว่าบ่าวดอนนะครับ ไปที่ โรงพัก ผมก็ตกข่าวเพราะว่าผมไม่ ทราบข่าวใครตั้ง 3-4 วันมานี้ คือไม่ติดตามอะไรเลย นะครับแต่พอมาเห็นคลิปนี้ รับไม่ได้ครับ ใช่ พี่ดุษฎี ดีแล้ว ที่บ่าวอุดรไม่โต้ตอบ แต่ถ้าเป็นขอนไม้ ไม่เหลือกลับบ้านครับ บ่าวอุดร ถือเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ ได้ผูกเสี่ยวกันเมื่อวันที่หน้าศาล นะครับ บ่าวอุดรเจ็บ ขอนไม้ก็เจ็บ ทำเกินไปหรือเปล่าครับ ต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ คุณเก่งมาจากไหน
คอยมาเขาก็เห็นเฮา
เมีย ก็ไม่ใช่เล่น คุยกันดีๆก็ได้ครับ แน่จริง ทำไมไม่ลงจากโรงพักก่อน นะครับ ลงมาจากโรงพักก่อนสิครับ จะเอาตรงไหนเดียวๆกันเลย นั่นคือลูกผู้ชายครับ ไม่ใช่โชว์พาว เก่งเหลือเกิน
เป็นอย่างนักก่อน
นะครับ
ลูกก็ต่อสู้
บ่าวดอน
เออ
กูเป็นเพื่อนมึง มึงเจ็บกูก็เจ็บ
เขาก็คือเลาะไปหั่นไปแล้วเลาะไปเลย เป็นรถเขาขึ้นเรือ
ใช่ครับพี่ดุษฎี น่าจะ ถ้าขอนไม้ไม่เหลือครับ ถ้าเป็นขอนไม้
แต่ทางนั้นงาม นี่ตัวมีโอกาส
ไม่ยอม แน่นอน
โอกาส ทางลงไป
เราโตๆกันแล้วต่างคนต่าง
ทางคุณเหรอ
ที่จะพูดคุยกันได้
ว่าง
ตกลงกันสิ
มันมีให้ลงน้ำมันวาง
มึงไม่ด่ากูก็ไม่ด่า
เออ
ลูกผู้ชายจริงมันคุยกันได้
เต่าหัวว่าจะมี
ไม่ต้องเก่งขนาดนั้นหรอกครับ
ยางไป
สั่นเลยครับ สงสาร เห็นใจ เพื่อนเพื่อนคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักกันที่หน้าศาล ทำ แต่เห็นคลิปนี้ รับไม่ได้จริงๆ กฎหมายไม่มีเลยเหรอในเมืองไทย มีแต่กฎหมู่เห็นหลายรอบแล้ว เรื่องแบบนี้ที่เกิดขึ้น หลาย สิ่งที่เกิดขึ้นบนโรงพัก กี่รอบมันนี้ครับ ใช่พี่ดุษฎี ตอนนี้ ถือว่าบ่าวอุดรได้เปรียบ แต่ศักดิ์ศรี ความเป็นคน ความเป็นลูกผู้ชาย ปกป้องไม่ได้เลยเหรอ แม้กระทั่งตัว และแฟนตัวเอง เป็นขอนไม้ขอนไม้ไม่ยอม มาเท่าไหร่จัดไปเท่านั้น เต็มรูปแบบ
โอ้ยน้ำที่จะมาตอน
ศักดิ์ศรีของความเป็นคนมันมีครับ
ทำไม่ไหว
ทำไม ไม่นั่งพูดนั่งจากันดีๆ
เดี๋ยวเราขับรถ
ใช่ครับพี่ยืน ด่าคนอื่นด่าได้ ไอสัตว์เอ้ยไอ้นรก นั่งพามด่าเขาแม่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  ปากยิ่งกว่า ปากหมาอีก กูเพิ่งเคยเห็นผู้ชายที่ด่าคนเก่งก็มึงนี่แหละ เดี๋ยวมึงสักวันมึงเจอกู ให้กูกลับไปเมืองเลยก่อน เรื่องนี้กูไม่ยอม ถามว่าเสือกไหมเสือกเรื่องนี้เสือกแน่นอน นั่นก็คือเพื่อนผมเสี่ยวผม จับมือจับไม้กันแล้ว เพื่อนโดนเพื่อนคนนี้ก็เจ็บ
เออ ข้าวข้าวโอ้ย โอ้ยยางไป
มึงคิดเหรอ
ทาง
มึงจะไม่เจอกู
ล้างมือนึงก็บอก
เดี๋ยวกูจัดให้
เรือสมัยนี้นะ
อย่าเก่งคนเดียวสิในเมืองไทยเนี่ย
เก่ามันไป
มึงอย่าเก่งคนเดียว
ลาว มาหาคน มังงาขาตอนนี้ว่าไปฟังลาวนะ
ทุกคนเขามีมือมีตีนเหมือนกัน
เออ
ได้ยินไหม
เขามันจะว่อนไปไกลๆจะได้ให้อ้อมอย่างไรมันก็ได้ว่าที่ส่งได้ที่ นี่ได้บุ ไปอ้อมไกลๆไหน
มันเสียใจครับพี่
เรือน้อย
เสียใจมากครับ
น้ำกับตกน้ำลาย
ใช่ครับ ด่าเขาดันโคตรเง่าเราก็ ด่าแม้กระทั่งคนพิการ ไอ้นี่ต้องเจอผม แม่นิดวีบก็เคยโดนมาแล้ว ใช่ ผมกลับเมืองเลยก่อนครับ มันต้องเป็นคู่ต่อกรกับผมตอนนี้ ร่วมมา ไม่กลัวมันหรอกครับ